ขอบคุณครับแหมถูกใจเขาอีกแล้ววันนี้ขอบคุณครับ อดไม่ไหวนะ เสียงดังดี ขอบคุณครับ มาอีกมาอีกมามาอีกนะขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับ โอ้โหมีไหนขึ้นมาแล้วถ่ายรูปกันสักหน่อย มามา หนึ่งในใต้ล่าขอบคุณครับขอบคุณครับครับ สามหนแล้วเจอกันวันนี้หนที่สี่ ทำไมหนก่อนไม่ได้ดีดอย่างเงี้ยทำไมครั้งก่อนไม่ดีดอย่างเงี้ย ไม่กล้าดีด ดีดแล้วนะแหม ยังหนุ่มอยู่ นี่เพิ่งตัดผมรอดอมาไม่ใช่เหรอเพิ่งตัดผมรอดอมาไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ ข้อมือฝั่งเพชรด้วยก็นี่แหละเห็นเห็นแล้วที่ที่แหวนที่อะไรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกล่าวว่าเลิกร้องเพลงเสร็จจะไปดักหน้าปากซอยอยู่ กล่าวว่าได้แน่เลยวันนี้ ยังต่ำมาสองหมื่นขึ้นแล้วเห็นแล้วเห็นเพชรแล้วอาจจะเก่าหน่อยแต่ได้ เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปเห็นแล้ว